17 เรื่องน่าตกใจที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ คุณชอบวิชาวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนไหม มาลองดูกัน มีพวกเราไม่กี่คนเท่านั้นที่จะกล้าเรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ทั้งหมดในตอนนั้นด้วยใจ แต่หัวข้อวันนี้เป็นเพียงเรื่องง่ายๆ แถมน่าตื่นเต้น เรามีข้อเท็จจริงที่น่าเหลือเชื่อ 17 ข้อเกี่ยวกับร่างกายของคุณ ที่อาจจะยังกลืนและย่อยได้ยาก แต่คุณต้องอยากฟังแน่นอน หากคุณมีความคิดเห็นใดๆขณะรับชมวิดีโอ อย่าเก็บไว้และบอกเราด้านล่าง แล้วก็ถูกใจเพื่อแสดงให้เราเห็นว่าคุณชื่นชมผลงานของเรา 17 สมองของคุณสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากพอที่จะจ่ายไฟให้กับหลอดไฟดวงเล็กๆได้ เมื่อคุณตื่นนอน สมองของคุณจะผลิตกระแสไฟฟ้าในปริมาณประมาณ 15-25 วัตต์ ซึ่งพลังงานนี้เพียงพอที่จะทำให้หลอดไฟ LED ที่มีกำลังวัตต์ต่ำส่องสว่างได้ และนอกจากการผลิตไฟฟ้าแล้ว สมองของเรายังสร้างความคิดแบบสุ่มมากถึง 50,000 เรื่องต่อวัน ข้อเท็จจริงที่น่าตกใจอีกอย่างหนึ่งหรืออาจจะเป็นการหักล้างความเชื่อเดิมๆที่ว่าคนเราใช้ความสามารถของสมองเพียง 10% เท่านั้น อันที่จริง นี่เป็นความเชื่อที่ผิดมาก เพราะการสแกนสมองแสดงให้เห็นว่าคนเราใช้สมองส่วนใหญ่ แม้ว่าเราจะหลับอยู่ก็ตาม 16 ฟันของมนุษย์นั้นแข็งแรงพอๆกับฟันของฉลาม และนี่เป็นการเปรียบเทียบแบบกว้างๆ ฉลามมีฟันที่แข็งแรงโดยเฉลี่ย 15 แถวในกรามแต่ละข้าง อันที่จริง พวกมันเกิดมาพร้อมกับชุดฟันและสามารถป้องกันตนเองได้ตั้งแต่ยังเด็ก ฉลามเป็นสัตว์ที่โชคดีที่ไม่มีปัญหาเรื่องฟันและฟันผุ และฟันของพวกมันก็แข็งแกร่งเหมือนฟันมนุษย์ มาถึงส่วนนี้ก็น่าสนุกแล้ว เคลือบฟันที่ครอบคลุมส่วนบนของฟันนั้น เป็นส่วนที่แข็งที่สุดในร่างกายทั้งหมด 15 ถ้ากรดในกระเพาะของคุณสัมผัสกับผิวหนังของคุณ มันสามารถทำให้ผิวหนังเป็นรูได้ โดยขึ้นอยู่กับความเป็นกรด กรดไฮโดรคลอริกเป็นผู้อยู่อาศัยทั่วไปในกระเพาะอาหารของมนุษย์ กรดชนิดนี้เป็นกรดระดับอุตสาหกรรมที่สามารถทำลายโลหะได้ อย่างไรก็ตาม ในร่างกายมนุษย์ ร่างกายจะปกป้องระบบภูมิคุ้มกันและฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียจำนวนมากที่มีอยู่ในอาหารที่ผู้คนรับประทาน นอกจากนี้กรดยังช่วยให้เอนไซม์พิเศษบดสิ่งต่างๆที่ประกอบด้วยโปรตีนเพื่อให้ร่างกายย่อยอาหารได้ง่ายขึ้น และข้อเท็จจริงที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับท้องของคุณก็คือ ถ้าคุณหน้าแดงอวัยวะภายในก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเช่นกัน 14 นอกจากความไวไฟแล้ว เส้นผมของมนุษย์นั้นไม่สามารถทำลายได้ เส้นผมเป็นส่วนประกอบที่ยอดเยี่ยมของร่างกายมนุษย์ ประการแรกคือมันเป็นที่เก็บข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับบุคคล แม้แต่สิ่งต่างๆในกระแสเลือดของคุณเช่น วิตามิน ยา หรือแอลกอฮอล์ก็สามารถพบได้จากการวิเคราะห์เส้นผม โดยเส้นผม1เกลียวสามารถรองรับน้ำหนักได้ประมาณ 3.5 ออนซ์ 13 มนุษย์สามารถสร้างการแสดงออกทางสีหน้าได้ถึง 7,000 แบบ ที่จริงแล้วตามที่นักวิทยาศาสตร์บอก มีการแสดงออกทางสีหน้าหลักๆหรือโดยพื้นฐาน 4 แบบ โกรธ กลัว ประหลาดใจ มีความสุข และเศร้า การแสดงออกส่วนใหญ่ที่เหลือทั้งหมด 7,000 แบบก็จะแสดงออกโดยอิงจากรูปแบบหลักทั้ง 4 แบบนี้ เป็นที่น่าสนใจว่าการแสดงออกทางสีหน้าที่จริงใจมักจะมีความสมมาตรมากกว่า 12 ทารกมีกระดูกในร่างกายมากกว่าผู้ใหญ่ 60 ชิ้น ทารกเกิดมาพร้อมกับกระดูกมากถึง 270 ชิ้น ต่อมากระดูกบางส่วนจะเริ่มหลอมรวมเข้าด้วยกัน เช่นกระดูกสันหลัง ตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งคือกระโหลกของทารกมีกระดูกทับซ้อนกันหลายชิ้น ทำให้ทารกบีบตัวได้ง่ายขึ้นในระหว่างการคลอดบุตร 11 ความละเอียดของดวงตามนุษย์อยู่ที่ประมาณ 500 ล้านพิกเซล มันมีความแม่นยำมากกว่ากล้องหลังของ iPhone 6 ถึง 72 เท่า ยิ่งไปกว่านั้น ดวงตาของคุณสามารถมองเห็นความแตกต่างระหว่าง 10 ล้านสีได้ ฟังดูดีมากแต่สงสัยอยู่อย่างเดียว แล้วเราจะมีหน้าจอสมาร์ทโฟนที่มีช่วงสี 16 ล้านสีไปทำไมกันล่ะ 10 ผิวหนังของผู้ใหญ่มีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 17.6 ปอนด์หรือมากกว่าโดยเฉลี่ย คิดเป็น 16% ของน้ำหนักตัวทั้งหมด คุณอาจจะไม่เคยพูดแบบนั้น แต่ผิวหนังเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายมนุษย์ บางทีน้ำหนักของผิวก็ทำให้การอุ้มอีกคนยากขึ้น ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งเกี่ยวกับผิวของคุณคือ ทุกตารางนิ้วของผิวมีต่อมเหงื่อมากกว่า 600 ต่อม ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนมีเหงื่อออกมาก 9 โครงกระดูกมนุษย์จะงอกใหม่อย่างสมบูรณ์ทุกๆ 10 ปี เนื่องจากกระบวนการนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในระดับเซลล์ คุณจึงมีกระดูกทั้งเก่าและใหม่ปะปนอยู่ในร่างกายของคุณ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ควรจะดูแลกระดูกปัจจุบันของคุณโดยคิดว่ากระดูกเหล่านี้จะถูกแทนที่ภายใน1ทศวรรษ อย่าลืมกินอาหารที่มีแคลเซียมสูงเพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรงบ้างล่ะ 8 ตาของคุณจะหลับประมาณ 10% ของเวลาที่ตื่นนอน นั่นคือเวลาที่คุณใช้กระพริบตา โดยคนคนหนึ่งกระพริบโดยเฉลี่ย 15 ครั้งต่อนาที แม้ว่าจะพิสูจน์แล้วว่าผู้หญิงกระพริบตาถี่เป็น 2 เท่าของผู้ชาย ผู้หญิงที่กินยาคุมกำเนิดจะกระพริบตาบ่อยกว่าผู้ที่ไม่ได้กินยา ซึ่งอาจจะมากกว่าสูงถึง 32% เลย ในขณะเดียวกัน เด็กทารกก็ไม่กระพริบตาเท่าผู้ใหญ่ แต่กระพริบตาเพียง 2 ครั้งต่อนาทีเท่านั้น 7 ไตของคุณกรองเลือดทั้งหมดของคุณประมาณ 25 ครั้งต่อวัน โดยประมวลเลือดทั้งหมด 47.5 แกลลอน มีเลือดที่กรองเพียง 1% เท่านั้นที่จะเปลี่ยนเป็นปัสสาวะ ส่วนที่เหลือจะกระจายไปทั่วร่างกาย ไตของผู้ใหญ่นั้นไม่ได้ใหญ่เลย อันที่จริง ขนาดของไตนั้นเทียบได้เท่ากับกำปั้น ยากที่จะจินตนาการถึงนิ่วในไตที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมา มันหนักถึง 2 ปอนด์ครึ่ง และดูเหมือนมะพร้าว 6. มุมสีชมพูที่ตาของเราคือเปลือกตาที่ 3 คุณอาจจะถามว่าคนเรามีเปลือกตาที่ 3 ไหม คำตอบคือมี มนุษย์เรายังมีรอยพับเล็กๆอยู่ที่มุมด้านในของดวงตา มันเป็นสิ่งที่เหลือจากเมมเบรนของนกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีไว้เพื่อปกป้องดวงตา และกวาดล้างเศษสกปรกต่างๆ ในขณะเดียวกันก็ให้การมองเห็น แต่มนุษย์เราไม่ต้องการฟังก์ชันนี้อีกต่อไป ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงที่มันจะหายไปตามกาลเวลา 5. ตับสามารถสร้างขนาดเดิมขึ้นใหม่ได้เต็มที่ แม้ว่าจะกำจัดอวัยวะทั้งหมดแล้วถึง 75% ก็ตาม ระบบนี้ทำให้การผ่าตัดปลูกถ่ายตับเป็นไปได้ และมีประสิทธิภาพ ผู้ที่บริจาคตับบางส่วนให้กับผู้ยากไร้นั้นไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพ เพราะตับของพวกเขาจะสร้างส่วนที่บริจาคขึ้นมาใหม่ในไม่ช้า 4. การเต้นของหัวใจของคุณประสานกับจังหวะของเพลงที่คุณกำลังฟัง การวิจัยล่าสุดแสดงให้เห็นว่าเพลงโดยเฉพาะเพลงที่มีระดับเสียงหรือจังหวะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้การเต้นของหัวใจของคุณสอดคล้องกับมัน มันเกี่ยวข้องกับทั้งนักดนตรีและมือสมัครเล่นหรือเพียงแค่คนรักดนตรี 3. เอนไซม์ชนิดเดียวกันที่มีหน้าที่ย่อยอาหารที่คนกิน จะเริ่มย่อยร่างกายมนุษย์เองหลังจากที่ตายไป หากให้พูดอย่างแม่นยำ เอนไซม์เหล่านี้จะทำให้อวัยวะของมนุษย์เริ่มย่อยร่างกาย และเอนไซม์เองก็รวมกลุ่มกับจุลินทรีย์ จากนั้นกระบวนการการสลายตัวก็เริ่มต้นขึ้น 2. อะตอมบางส่วนในร่างกายของเราเป็นละอองดาวที่มีอายุหลายพันล้านปี ฟังดูโรแมนติกมากใช่ไหม น่าเสียดายที่ไม่ได้มีเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นที่สามารถอวดส่วนผสมของร่างกายเช่นนี้ได้ เพราะพืช สัตว์ และอาหารของคุณแม้แต่รถยนต์ของคุณก็มีละอองดวงดาวที่อยู่ห่างไกลออกไป ประเด็นก็คือเมื่อดวงดาวระเบิด มันจะยิงเศษซากของตนเองไปจนสุดมุมของจักรวาล นั่นคือเหตุผลที่ละอองดวงดาวอาจปรากฏขึ้นในชามซุปของคุณโดยไม่คาดคิด 1. ในช่วงอายุขัยเฉลี่ย หัวใจสูบฉีดเลือดประมาณ 53 ล้านแกลลอน โดยปริมาณนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเติมถังน้ำมันได้ประมาณ 1.5 ล้านบาร์เรล และเพื่อทำเช่นนั้น หัวใจของคุณต้องทำงานหนักมาก อวัยวะขนาดเท่ากำปั้นนี้เต้นประมาณ 115,000 ครั้งต่อวัน และสูบฉีดเลือด 2,000 แกลลอน อีกทั้งในช่วงชีวิตของคนเราจำนวนครั้งที่หัวใจเต้นอาจจะสูงถึง 3,000 ล้านครั้ง